เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็มาอยู่กับ real yulgang mobile เช่นเคยนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับปักลายมังกรต่างๆนะสีต่างๆเนี่ยว่าแต่ละสีเนี่ยมันเหมาะกับอาชีพไหนบ้างนะครับเพราะว่าก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถามเข้ามาว่าอาชีพนี้เนี่ยควรจะใส่ปักไหนดีนะครับผมก็เลยจะมาเป็นไกด์คร่าวๆให้คุณผู้ชมฟังแล้วกันนะครับว่าอาชีพไหนเนี่ยควรจะใส่สีไหนแล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยช่วยฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปชมคลิปกันเลยครับคุณผู้ชมไป ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูลายปักมังกรนะครับก็มี ชุดแฟชั่นอันใหม่นะครับอัปเดตเข้ามานะครับอันนี้คือสดๆร้อนๆนะครับคุณผู้ชมเป็นไอ้เจ้าชุดนักรบแห่งวายุนั่นเองนะครับซึ่งชุดนี้เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีขั้นต่ำนะครับ 9% พลังโจมตีขั้นสูง 9% นะครับความเร็วการโจมตีเนี่ย 8% แล้วก็ความเร็วโจมตี skill เพิ่มขึ้น 35% แล้วก็เพิ่มความเร็วในการวิ่งเนี่ยอีก1หน่วยนั่นเองนะครับถามว่าชุดนี้ดีไหมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าจะถามว่ามันมีดีกว่านี้ไหมต้องบอกเลยว่ามีนะขอใบ้คร่าวๆเลยว่าชุดนั้นเนี่ยมันเป็นไอ้เจ้าชุดหัวฟักทองนะครับซึ่งชุดนั้นเนี่ยจะโหดมากๆเลยนะก็รอดูก่อนแล้วกันนะครับว่าเข้าไทยเนี่ยเอฟเฟกต์มันจะเปลี่ยนไปไหมนะแต่ว่ายังไงเนี่ยไอ้เจ้าชุดนักรบแห่งวายุเนี่ยก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับเก่งทั้งการฟาร์มมอนแล้วก็การ PVP ด้วยนะชุดนี้เนี่ย ค่อนข้างดีนะครับต่อมามาเข้าประเด็นหลักของคลิปนี้กันเลยครับคุณผู้ชมสำหรับไอ้เจ้าลายปักต่างๆนะซึ่งมันก็มีทั้งสีฟ้าใช่ไหมสีแดงสีขาวแล้วก็สีเหลืองนั่นเองนะครับซึ่งลายปักแต่ละลายเนี่ยก็มีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าจะมี2สิ่งนะครับที่ลายปักพวกนี้เนี่ยให้เหมือนกันนะอย่างแรกเลยก็คือเพิ่มค่าประสบการณ์ถึง 20% เลยนะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยฟาร์มเลเวลได้ไวมากๆเลยนะครับและก็อย่างหนึ่งนะครับคือมันจะช่วยเพิ่มเลเวลของปราณนะ1เลเวลนั่นเองซึ่งมันเพิ่มทุกปราณเลยนะอย่างละ1เลเวลนะครับซึ่งถือว่าดีมากๆเลยเหมือนกันนะเดี๋ยวเราลองมาดูลายปักสีฟ้าก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับลายปักสีฟ้าเนี่ยมันจะเพิ่ม CP 1,500 นะแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันเนี่ยถึง 10% เลยนั่นเองบอกได้เลยว่าถ้าดาบหรือทวนใส่เนี่ยจะทำให้ถึกโคตรๆเลยนะคุณผู้ชมแต่ผมแนะนำว่าดาบเนี่ยควรน่าจะใส่มากกว่านะครับเพราะว่าดาบเนี่ยจะมีค่าพลังป้องกันที่เยอะกว่าทวนนะจะทำให้เปอร์เซ็นต์พลังป้องกันที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะเห็นผลมากกว่านะครับโดยสรุปแล้วสำหรับลายปักมังกรฟ้านะก็เหมาะกับทั้งดาบแล้วก็ทวนเลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เรียกได้ว่าเป็นสายรถถังนะ <laughs> หยิบจับไอ้เจ้าลายปักสีฟ้าเนี่ยไว้ครอบครองได้เลยนะครับต่อมากับลายปักสีแดงนั่นเองคุณผู้ชมลายปักนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม CP 1,500 หน่วยนะแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกายภาพเนี่ย 10% นั่นเองเรียกได้ว่าใครที่อยากดันพลังการโจมตี damage พื้นฐานขึ้นมาเนี่ยให้เลือกปักแดงไว้ได้เลยนะครับซึ่งปักแดงเนี่ยเหมาะกับทุกอาชีพเลยนะไม่ว่าจะเป็นดาบทวนกระบี่หมอธนูหรือว่าจะเป็นนินจาเนี่ยก็สามารถใส่ปักแดงได้เลยนะครับเพราะความสามารถของมันเนี่ยค่อนข้างยืดหยุ่นนะเพิ่มพลังการโจมตีกายภาพพื้นฐานเนี่ยนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องพลังการโจมตีขั้นต่ำหรือว่าขั้นสูงเนี่ยก็เลือกปักแดงไปได้เลยนะครับต่อมามาที่ลายปักสีขาวกันบ้างแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ลายปักสีขาวเนี่ยจะช่วยเพิ่มพลังการต่อสู้เนี่ยถึง 2,250 หน่วยเลยนะครับ ซึ่งจะเยอะกว่าทั้งปักฟ้าแล้วก็ปักแดงนะ ส่วนความสามารถของลายปักสีขาวเนี่ยจะเพิ่มพลังการโจมตีขั้นต่ำเนี่ย 15% นั่นเอง ซึ่งค่าพลังการโจมตีขั้นต่ำนะครับ มันจะทำให้ damage ของตัวละครเราเนี่ยจะไม่แกว่งมากจนเกินไปนะ damage ที่เราทำได้ทั้งการโจมตีธรรมดาแล้วก็วิชาเนี่ยมันจะค่อนข้าง balance กันนะครับ ลายปักตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเหมาะกับคนที่มีค่าพลังโจมตีขั้นต่ำกับขั้นสูงเนี่ยที่ห่างกันเกินไปนะแล้วก็อยากจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมี damage ที่ไม่แกว่งนะครับ ก็เลือกลายปักสีขาวไปได้เลยนะ และลายปักนี้เนี่ยก็สามารถใส่ได้ทุกอาชีพเหมือนกันเลยนั่นเองนะครับ เรามาถึงลายปักอันสุดท้ายกันบ้างนะครับสำหรับลายปักสีเหลืองนั่นเอง ลายปักนี้นะครับจะช่วยเพิ่มพลังการต่อสู้ 2,250 หน่วย และก็ความสามารถของมันนะครับก็จะช่วยเพิ่มพลังการโจมตีสูงสุดเนี่ยถึง 15% หลายๆคนก็อาจจะมีคำถามนะครับว่าแล้วเราจะเพิ่มพลังการโจมตีสูงสุดเข้าไปทำไม พลังการโจมตีสูงสุดนะครับมันจะมีผลกับ damage critical โดยตรงเลยนั่นเองนะคุณผู้ชม เพราะว่าโดยส่วนใหญ่นะครับ damage critical เนี่ยมันจะอ้างอิงจากพลังการโจมตีสูงสุดของเรา ซึ่งหากเรามีพลังการโจมตีสูงสุดที่สูงเนี่ยจะทำให้ critical ของเราเนี่ยรุนแรงมากขึ้นนั่นเอง ตรงนี้ก็น่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยพอมองภาพออกแล้วใช่ไหมว่าลายปักสีเหลืองเนี่ยเหมาะกับอาชีพอะไร มันก็จะเหมาะกับอาชีพที่มีค่า critical ที่สูงนะครับ ซึ่งก็มี 4 อาชีพนะครับ ดังนี้ กระบี่ ธนู หมอ และนินจานั่นเองนะครับ 4อาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่มีปราณที่เอื้อในการทำ critical นั่นเอง แล้วยิ่งถ้าคุณผู้ชมเนี่ยใส่ชุดคลุมที่บวกอัตรา critical เข้าไปด้วยแล้วเนี่ยก็จะช่วยรีดศักยภาพของเจ้าลายปักมังกรสีเหลืองเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โดยสรุปนะครับลายปักสีฟ้าเหมาะกับดาบและทวน ลายปักสีแดงเหมาะกับทุกอาชีพเลย ลายปักสีขาวก็เหมาะกับทุกอาชีพเช่นกัน ส่วนลายปักสีเหลืองนะครับจะเหมาะกับกระบี่ ธนู หมอ และนินจานั่นเองครับ เอาละครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับไกด์ในการใส่เจ้าลายปักมังกรนะ ว่าอาชีพไหนเนี่ยเหมาะจะใส่กับลายปักสีไหนบ้างนะครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วคลิปหน้าจะมาตอนไหนเนี่ยติดตามไว้นะ วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ